เสียงไหนพี่ริวไหม
ได้ยินเสียง
ให้ผมดึงขึ้น
ท่าเสด็จนะครับผมมากับอาจารย์ต้อยครับผมแล้วก็มากับเพื่อนของผมอีกคนครับเพื่อนมาเที่ยวด้วยครับ วันนี้พี่เอามาสองต่อใช่ไหม อาจารย์ต้อยเอามาสองต่อครับผมผมเอามาต่อเดียวครับ มา หมายนี้อาจารย์ต้อยว่าไม่ได้มาสองปีแล้วครับผมผมผมไม่เคยมาสักครั้งเลยครับอาจารย์ต้อยพามาครับผม เปลี่ยนหมายใหม่ๆดูมั่งครับเผื่อมีนกต่อง่ายๆมั่งโอเคครับผมเดี๋ยวรอติดตามชมครับ อาจารย์ต้อยเอาเจ้าแก่ครับสองกุ๊กใช่ไหม กับสองกุ๊กมาครับผม <coughs> ผมเอานกถ่ายขนมาครับผมไม่มีนกเล่นแล้ว โอเคครับผมเดี๋ยวรอติดตามชมครับ ต้อยพาเจ้าแก่ไปแล้วครับดิ่งไปนู้นแล้วครับผมเพราะผมแฝนทางหน้านะครับแฝนสายไฟไว้ครับผม เจ้าแก่ไปแล้วครับเดี๋ยวรอติดตามชมครับผม เสียงเจ้าแก่คูครับ หน้าหน้าจะมีนกเข้าครับผมอยู่ข้างในครับ อ๋อพี่แฝนสายไฟนะป่ะ เฮ้ยนกเข้าเหรอพี่ เหมือนนกมาเกาะข้างสายไฟเลย ใช่ป่าวะ มองไม่ชัดด้วย เหมือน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 เกาะข้างมันเนี่ย โอ้โหมันย้อนแสงมืดจังวะ นกขันสามสี่ตัวไหมนะ นั่งฝั่งนี้แล้วพี่เดี๋ยวนกเห็นเรามันเข้าไป เดี๋ยวเราตามชมครับผม อันนี้อาจารย์ต้อยเอาจะเอาไปขึ้นอีกตัวนะครับผมจะส่องกุ๊กครับผม ตัว ตัวตัวนี้ได้เฉลยมากี่ตัวแล้วพี่ตัวนี้ สี่ตัว อนาคตนกต่อครับผมได้เฉลยมาสี่ตัวแล้วครับ ตั้งแต่นกหัด ปากเบามากครับ แต่แต่แต่พูดถึงว่าสี่ตัวของของของเรานี่ กว่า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 เราจะออกต่อกว่าจะได้ก็ หลายรอบเหมือนกันนะพี่นะ เฮ้ยแก่เงียบไปแล้ว ไอ้แก่เงียบไปแล้วครับผม แต่ว่าไม่เห็นมีนกดิ้นหรืออะไรนะ เงียบทั้งนกป่าทั้งนกต่อเลย เดี๋ยวเราติดตามชมครับผมครับผม เหมือนเห็นนกครับ อ๋อเสียงเล็กครับ อู้ มีเสียงใหญ่ด้วยครับ เสียงใหญ่มากครับหนึ่งตัว แต่ไม่มีอะไรครับ เข้าแล้วครับ เข้าสายไฟแล้วครับตัวหนึ่งครับผม เสียงเล็กเปล่าไม่รู้ครับ เข้าสายไฟอยู่ครับผม วันนี้ผมเอาชานเดียวมาด้วยครับ ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ อยู่สายไฟ อีกฝั่งหัวหัวหัวเสาครับ โอ้เสียงใหญ่ เสียงใหญ่ แต่ขันไม่มีอะไรครับผม เสียงใหญ่มากครับ บินลงไปเกาะ ต้นไม้พุ่มข้างๆครับ เดี๋ยวรอดูครับผม เสียงใหญ่มากครับผม ใหญ่โป่งๆหน่อย ขึ้นสายไฟมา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 อีกแล้วครับผม อยู่ อยู่สายล่างจากพะเนียดครับผม ฝั่งเดียวกันกับพะเนียดนะครับแต่อยู่สายล่างครับ เริ่มขึ้นมาเริ่มขึ้นมาอีกสายแล้วครับ เกือบเหยียบแล้วครับ คูดีมากครับผม นกต่อคูส่วนครับ ขึ้นไหมขึ้นไหม ขึ้นไหมคูส่วนอยู่ครับ อยู่อยู่ล่างพะเนียดเลยครับ ขึ้นอีกสายหนึ่งเหยียบเลย มีเสียงเล็กหนึ่งกุ๊กมาขันโยนอยู่ข้างๆปลายอีกทีนะ ขึ้นไหม นกป่าคูส่วนครับ นกนกนกต่อคูครับ นกต่อเรียกต่อครับ จากกระท่อมจะทำได้ไหมครับผม ไม่มีนกเล่นแล้วครับผมนกฝึกก็หลุดไปตัวครับ เห็นจากกระท่อมคึกๆแต่ว่าทายขนอยู่ครับ เลยเอามาครับจำใจต้องเอามาครับผม ไม่ได้อยากเอาออกเลยครับเต็งมากแต่มีนกเล่นครับเดี๋ยวค่อยหานกมานกใหม่มาเสริมทัพครับผม โอ้ขึ้นหัวพะเนียดครับ โอ้ยกระโดดข้ามมาหัวเสาอีกสายนะครับ ทำท่าวนๆวนๆอยู่ครับจะเหยียบไม่เหยียบจะเหยียบไม่เหยียบอยู่ครับ จะเหยียบไหม เหยียบไหม หือวนครับ บินข้ามไปหลังหลังพะเนียดครับผม ทำท่าจะเหยียบไม่เหยียบอยู่ครับผม นกต่อเรียกอยู่ครับนกป่ากระโต้ครับ นกต่อปล่อยคารมอยู่ครับผม เสียงน่าเอาไว้ฟังมากครับผม เสียงใหญ่ดีมากครับ มีเสียงเรียกขันโยนอยู่นะครับ ขันโยนหนึ่งกุ๊กอยู่ครับ เรียกกันอยู่นะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเราตามชมครับเข้าไปสามตัวแล้วครับ เสียงเล็กเสียงใหญ่เสียงกลางครบเลยครับผม เนี่ยครับแฟนอยู่แถวนี้ครับ ทำท่าจะเหยียบไม่เหยียบอยู่ครับ อีกสองตัวเข้าเข้าไปด้วยครับผม แต่ว่าไอไอไอเสียงใหญ่ เสียงเพราะไว้ตัวข้างหลัง เสียงใหญ่ เหมือนเหมือนคุมอยู่ครับผมไออีกสองตัวไม่กล้าเข้าครับเสียงใหญ่ทำท่าจะเหยียบจะเหยียบเยอะ โอ้ นกเยอะว่ะ นี่ครับมาขันหลังต้นต้นที่ผมนั่งเนี่ยครับ ติดไอ้ที่ใหญ่คูอยู่นะครับ นี่ขันต้นนี้เลยเนี่ย อุ้ย แต่แต่เอาไอไอไอเสียงใหญ่ที่ที่ว่าเข้าอยู่นะ เสียงน่าฟังจะเสียงเล็กเสียงกลางเสียงใหญ่เข้าพครบเลย เสียงใหญ่ทำท่าจะเหยียบจะเหยียบอยู่ไหนฮะเอ้ย กระโดดวนพะเนียดบนพะเนียดไม่มีสองชานนะสองชานมาเรียบร้อยไปแล้วเนี่ย เอาชานเดียวหันเข้าหัวเสาเลยเนี่ย มารอบแรกนะครับผมป่านี้ไม่รู้ ว่าป่านี้เหนียวไหมครับ ทำท่าเหมือนเหมือนเหมือนจะเหยียบจะเหยียบอยู่นะครับผม แต่ยังไม่ยอมเหยียบสักที คูอยู่ครับ นกป่าคูเสียงเบลอเลย โป่งๆเลยเสียงใหญ่โป่ง คูเยอะ มีมีนกป่าอีกสองตัวมา คอจะเข้าจะเข้าอยู่นะ แต่ไอเสียงใหญ่ มันคุมอยู่งั้นมันเลยไม่กล้าเข้า เสียงน่าฟังมากครับผมเสียงใหญ่มาก โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราตามชมครับผม โอ้รู้มากเหมือนกันนะครับ ตีข้างเพศก็ขึ้นหัวเพศอย่างเดียวเลยครับไม่ไม่ยอมเหยียบชาน ทำท่าทำท่าอยู่ครับเดี๋ยวคงลืมตัวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอลุ้นดูครับ โอ้นั่งลุ้นพักนะครับเกือบเกือบเกือบชั่วโมงแล้วครับผม เมื่อกี้มีมีนกเอี้ยงมามากวนแล้วมันบินออกไปเกาะข้างๆต้นไม้ครับผมแล้วก็เดี๋ยวเข้ามาใหม่แล้ว เข้ารอบนี้ตีด้านข้างพะเนียด ตีหัวพะเนียดอย่างเดียวเลย โอ้โห รู้มากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวต้อง ยังเรียกอยู่นะครับผม แหมอยากได้เสียงใหญ่ไปไว้ฟังแล้วเว้ยเสียงมันใหญ่มาก ตีข้างพะเนียดแหม่สุดยอดเลยแต่ไม่รู้กี่กุ๊กนะครับยังยังไม่ได้ยินเสียงมันโยนเลยเห็นมันบินเข้ามาก็เรียกแล้ว ตีข้างพะเนียดอย่างเดียวเลย ตีข้างพะเนียดเกาะข้างพะเนียดตี ขึ้นหัวพะเนียดตี ทำท่าจะลงหลายรอบแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราชมครับผม เสียงไหนพี่ริวไหม
ได้ยินเสียง โอเค
ให้ผมดึงขึ้นเลยไง
อ่าเดี๋ยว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 แป๊บมึง
เออ
มึงมึงมึงตั้งกล้องถ่าย
ทำเออทำเลยกูทำไม่เป็น
โอ้สวยวะพี่สวยสวยตัวนี้สวยมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ อาจารย์ต้อยมาแล้วครับผมหนึ่งแต้มผมยังไม่มาครับขึ้นหัวเสาตีข้างพะเนียดขึ้นหัวพะเนียดอยู่นะโอ้มีชั้นเดียวเซ็งจัด เข้าตั้งนานแล้วปั๊บนะแล้วก็อีเซลนกเอี้ยไม่ไม่เข้ามากวนด้วยพักแล้วแล้วออกไปดีนะไม่เหยียบ
อืม
ไม่เหยียบก็น่าจะคุยกับเสาไฟ
ที่เดิมเลยนะ
โอ้โหเข้ามา โอ้ยตีติดพักแล้วนะพี่เนี่ยนะ
ไม่เฝ้ากัน
ติดตัวไหนไอ้แก่
ไอ้สอง
โอ้แน่นอนวะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอดูหัวเป็น เป็นพิธีหน่อย นั่นแหละพี่ฟังดิฟังดิ เนาะ เสียงโบโลเลยเนาะ
นี่เราบอกว่า
สวยมากครับผม เดี๋ยว โอเคครับผมเดี๋ยวเราตามช่องสี่ตัวพะเนียดลั่นไปแล้วหรือเปล่าไม่รู้ครับผมนกนกเอี้ยงเข้าไปกวนครับ นกป่าเหมือนเหยียบพะเนียดแล้วมันไม่ลั่นเลยครับผม แต่เดี๋ยวมันก็เข้าอีกพอบินออกจากข้างแล้วเมื่อกี้แต่แต่แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนใบแซมเลย เมื่อเมื่อเมื่อไม่เหยียบชาเลยพี่นะ เหมือนเหยียบชาเลยแต่แต่มันไม่ลั่นครับ ผมลืมเอาไอ้ไอ้นี่มาด้วย กล้องส่องทางไกลครับผมลืมเอามามองไม่เห็นครับ เลยต้องเสี่ยงเดินมาเลยครับผมเดี๋ยวเขาเปลี่ยนใบแซมแล้วก็เดี๋ยวชักขึ้นใหม่ครับ
ลั่นแล้วจริงด้วย
ลั่นไหมพี่
ลั่นไปแล้ว
โอ้โหลั่นไปแล้วโอ้โหเอียงมาเหยียบแน่เลย โอ้เสียดายมากครับผมลั่นไปแล้ว โอ้เป็นไง
ก็นกเข้าไม่เหยียบไม่ลั่น
เออ เดี๋ยวแป๊บนึงโอเคผมเดี๋ยวเดี๋ยวนกลงมาแซมประเทศใหม่ครับเหยียบนะครับผม โอ้นั่ง เข้าตั้งแต่ เกือบเจ็ดโมงยันตอนนี้เก้าโมงครึ่งแล้วครับไม่ยอมเหยียบยังไงก็ก็ก็ไม่ยอมเหยียบ ตีหลังพะเนียดอย่างเดียวเลยครับผม ไม่มีสองชานครับ ใส่ชานเดียวครับผม เหนียวมากครับขนาดใส่ไฟนะเนี่ย โอเคครับผม เข้าเกือบเกือบเกือบสามชั่วโมงครับสามชั่วโมงฝ่าด้วย โอเคครับผมเดี๋ยวรอติดตามชมครับผมเดี๋ยวย้ายหมายสองนะครับผม ได้แฝนไม้เดียวหมายแรกโอ้โหเข้านานมากยังไงก็ไม่ยอมเหยียบครับผม เหนียวจริงๆเก่งใหญ่ด้วยครับใหญ่มาก แต่ไม่รู้มันกี่กุ๊กครับเข้ามาก็เข้าเลยครับผมเรียกเลย เข้าสามชั่วโมงครับผมสามชั่วโมงนิดๆด้วยไม่ยอมเหยียบ ภูกันหน้าเหยียบเกินครับผม เดี๋ยวย้ายหมายครับผมเดี๋ยวตามชมครับ ย้ายหมายสองครับผมหมายแรกอาจารย์ต้อยหมานแล้วครับผมเจ้าสองกุ๊กจัดให้ครับ เขาไม่ได้เฝ้าด้วยไม่รู้เสียงไหนแต่ว่า รับประกันว่าตัวผู้แน่นอนครับ ขนสวยมากตัวใหญ่ครับผมมีบัวแต้มบัวทองด้วยครับหายากครับนานๆเจอสักตัว เดี๋ยวเราติดตามชมครับผม นะครับผม ขี่วิ่งตามทางมาเรื่อยครับผมหมายไหนหน้าต่อก็ต่อครับไม่เคยมาเหมือนกันครับผม นี่ครับเป็น เป็นลานครับ นี่เวลาสิบโมงนิดๆนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตแฝนนกก่อนครับเจ้าแก่ขันโยนอยู่นะครับผมแต่ยังไม่มีนกป่าโต้นะครับแต่เมื่อกี้มามีนกป่าบินอยู่ครับผม นกป่าน่าจะลงกินครับเดี๋ยวรอนกนกป่าขึ้นขันด้วยครับ ว่าจะเข้าไหมครับผมเดี๋ยวเราตามชมครับ เหยี่ยวกวนมั่งสงสัย นกป่าไม่ขันเลยครับ แต่เมื่อกี้มาขึ้นหลายตัวอยู่พี่นะ ตัวตัวใหญ่ๆใหญ่ๆงั้นเลย เหยี่ยวกวนครับผม เหยี่ยววนวนอยู่ ไม่มีนกขันเลย เงียบเลย เอาไงดีพี่เรา โอเคครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากันมาหลังครับผมเดี๋ยวเก็บนกก่อนครับ นี่กินแห้วนะครับผมอาจารย์ต้อยหมานคนเดียวครับ ไม้แรกเหนียวมากไม้สองมา ไม้แรกก็สามชั่วโมงแล้วผม ไม้สองมานกไม่มีนกป่าขันแล้วแต่มีนกบินขึ้นอยู่หลายตัวครับตอนแรกที่มาจอด หาเลาะไปเรื่อยครับผมวันนี้กินแห้วครับ แดดร้อนมาก จะเที่ยงแล้วครับ เหยี่ยวเยอะมากนกไม่ขันเพราะน่าจะเป็นเหยี่ยวแล้วครับ เหยี่ยวกวนครับนกป่าไม่ขันเลย วันนี้มากันไม่ครบทีมงานครับผมมา เป็นแค่สองคนครับคนในทีมงาน เดี๋ยวค่อยว่ากันวันหลังครับผม ร้อนจัด โอ้ใช่พี่ ชาวบ้านผมผมผมได้สามเดือนแล้ว นะพี่ เปรียบเทียบชาวบ้านนี่นี่ได้สามเดือนเลยนะ ไม่มีตังค์จริงนะ ซื้อความสุขเขาใช่ไหมพี่
อืม อาจารย์กลับบ้าน
ใครแก่ใช่ไหม อ๋ออยู่จนนิ่งเลยใช่ไหม
นกไม่เข้า
โอ้พี่ใส่ใส่ไฟนี่เหนียวจริงนะตรงนั้นนะ
อืม
เออไอ้ห่าใส่ใส่ใส่ไฟทำท่าจะเข้าจะเข้า ของพี่ทำทำทำท่าจะเข้าจะเข้าเข้าไปแล้วบินออกใช่ไหม
อืม
ของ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 ผมเข้าไม่ว่าไม่เหยียบด้วยเลย
เป็นไหม
โอ้เป็นชั่วโมงเลย นะครับผมบรรยากาศรอบๆครับผมหลังค่ายครับท่าเสด็จครับ หาต่อไปเรื่อยครับผม นกไหนขันเลย เอาทางหน้านู้นเหรอ โอ้ย เหยี่ยวเยอะจัด เหยี่ยวเยอะมากครับผม เหยี่ยวเยอะมาก วันนี้อาจารย์ต้อยหมานคนเดียวครับผม หนึ่งแต้มเจ้าสองกุ๊กจัดให้ครับผม โอเคผมเดี๋ยวค่อยว่ากันหลังครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผม